ทำไมอ่ะ
เลิกไม่ดีซะแล้วเหี้ยขึ้นบ้านซะแล้วเนี่ย
มีที่ไหนเล่าโอ้ เอาใครเนี่ย
เหี้ยหัวจุกด้วย
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยใครเนี่ย
จำกูไม่ได้เหรอ
ใคร
ด้งเด้งเด้า
อ๋อไอ้เด้า
เด้าเอง
ไหนลองพูดความจริงก็คือความจริงสิ
อะไรวะ ไม่รู้จัก
แล้วมึงมาทำไมเนี่ย
เอ้าวันนี้มีงานแต่งไม่ใช่เหรอ
งานแต่งใคร
ก็งานแต่งสุรินทร์ยอไง
เอาแล้วมึงรู้ได้ไง
ก็กูรู้ได้ยินข่าวเขาบอกมา
ได้ยินใครบอก
ได้ยินคนก็พูดกันว่าสุรินทร์ยอจะแต่งงาน
เฮ้ย
แต่พวกมึงอะใจจืดใจดำ
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ไปเชิญเจ้าเข้ามา
ก็ไม่ได้ไปบอกใครนะทำไม
จะจัดงานเล็กๆเพราะว่างานเล็กเนี่ยไม่เหมาะกับพระองค์ท่านที่จะมา
แป๊บนึง
มีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีอะไรไม่มี
เดี๋ยวรดน้ำสังกันเลยเพื่อน
ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรับแขกก่อน ผิดคิ้วผิดคิ้วนิดหน่อย
ไอ้นั่นเขาบ่นอะไรเฮ้ย ใส่สูทเขาเป็นโฆษกไง แล้วใครมา
เจ้ามา
เฮ้ยกูไม่ได้แจกนะ
เขามา
กูไม่ได้เชิญ
จริงๆเนี่ยเขามา
มาแล้วครับพระองค์เดช
เขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกวันนี้แต่เขาจะมา
ตื่นเต้นมากเลย
กูเตือนไปแล้วไงเขามานี่เสือกตายห่าเลย
เที่ยวไหน
และเสือกมาจริงๆนี่กูบอกตรงๆนะถ้าเป็นกูอ่ะกูไม่กล้าเสือกมาหรอกอายเขาตายห่าเลย
แล้วมึงพูดคนเดียวเลยนะเนี่ย
ก็กูพูดยังไง
มึงว่าใครเสือก
เจ้ากูเนี่ยเด้มังดีถามหน่อยเนี่ยสมมติงานศพพ่อมึงเนี่ย ไม่มีการ์ดมาเชิญกูเนี่ยกูก็ไม่ไปหรอกสมมติพ่อมึงตายมึงไม่ได้เชิญกูกูก็ไม่ไปถ้ากูไปนี่กูเสือกเลยจริงๆ มึงไปว่าเจ้าเขาทำไม
กูยัง
มึงขอโทษเขา
กูยังไม่
ว่าเขาอะ
กูยังไม่ได้พูดเลย
มันพูดคนเดียวเลย เขาอุตส่าห์มาเป็นเกียรติในงานมึงอะ
นี่
มึงยังไปด่าเขา
ปากดีนะ
ปากหมา
ต้องสั่งตัดหัว
มัน
มึงเนี่ย
ทูลกระหม่อมของ
กูมานานแล้วด้วย
เชิญเสด็จเข้าไปข้างใน
มึงว่าใครเสือก
นี่ มันเสือก มันเสือกไม่เชิญพวกเราไง
มันเป็นไร เสือกก็เสือกสิวะ
อันน่ะ
เป็นถึงประมุขปกครองแผ่นดิน
เราเป็นเจ้า
กูจะไปไหนก็ได้
ถูก
ในเมื่อไม่มีการ์ด กูก็เสือกเข้าไปเลย
ขนาดที่นั่นไม่เรียกเราเรายังไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมหมายถึงพี่ชายผม
มึงว่าเจ้ากูเหรอวะ
ว่าพี่ชายผม
ใครวะ
วันนี้ไม่เล่นนะวันนี้ไม่เล่น
พี่บูธ ผมว่าพี่บูธ
พี่ชื่อบูธเหรอ
เออพี่คนโตชื่อบูธ
ปากดีนะไอ้บัตร
สมบัติครับ
ไปเข้าบ้านสุรินยอ
เออ
ยิ้มอะไรเนี่ย
ไม่ต้องไหว้ เดี๋ยวค่อยคุย